สำหรับในบทที่ 3 นะครับ เราจะมาคุยกันเพื่อการเจาะลึกนะครับ เจาะลึกก็จะมีทั้งการดูสินค้าในหมวดย่อย แล้วก็เป็นการที่เราสามารถเข้าไปดูในส่วนเขาเรียกว่า price analysis หรือการวิเคราะห์ราคาและส่วนลดครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่ที่หน้า member area นะครับ จากบทที่ 2 เรามีการพูดถึงสินค้าประเภทกระเป๋านะครับ งั้นเราไปลองคลิกดูกันครับ เอามาไปคลิกที่หมวดย่อยนะครับผมคำว่ากระเป๋านะครับเมื่อ กดเข้ามาแล้วครับ รอสักครู่นิดนึงระบบจะทำการโหลดขึ้นมาครับ จะสังเกตเห็นอันนึงนะครับ จากหน้านี้นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกับการดูสินค้าในภาพรวม แต่ในกรณีนี้จะเป็นการเจาะกลุ่มเฉพาะสินค้าที่เป็นกระเป๋าเท่านั้น ซึ่งจะเห็นอันนึงที่น่าสนใจครับ กระเป๋ามีมูลค่าการซื้อรวม 80 ล้านด้วยกันนะครับ และจากตรงนี้เราจะได้อะไรบ้าง สินค้าที่เราเอามาวิเคราะห์นะครับ เราเห็นยอดขายจากร้านในประเทศ ยอดขายจากร้านต่างประเทศนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับ เคยพูดไปคลิปหนึ่งเราจะเป็นการอธิบายต่อเลยครับว่าถ้าตัวไหนที่ขายดีแล้วส่งจากต่างประเทศ มันจะเป็นการชี้ชัดถึงโอกาสครับว่าถ้าเราสต็อกเอาของมาเก็บและสั่งจากประเทศไทยการส่งจะเร็วขึ้น นั่นคือจุดที่เราสามารถชนะแล้วก็เห็นเทรนด์บางอย่างได้นะครับ ทีนี้ ส่วนถัดมาครับเรามาดูที่การเปรียบเทียบครับ ยอดขายเทียบกับจำนวนที่ขายได้นะครับ โดยจากกราฟนี้นะครับ สิ่งที่เราดูก็คือ เราดูที่แกนตั้งกับแกนนอนนะและแกนตั้งคืออะไรครับง่ายๆครับ นี่เห็นนี้ไหมฮะที่มันตั้งอยู่นะครับ ดูเลยครับ มันคือใครมันคือกลุ่มที่เป็นแบรนด์เนมนะครับ แต่ว่าความหมายของมันครับ คืออะไรครับ ความหมายคือมูลค่าการซื้อขายต่อเดือนนะครับ แปลว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยต่อเดือนมีการซื้อขายถึง 28.28 ล้านบาทด้วยกันนะครับ แล้วอย่างที่เราเคยบอกให้ฟังครับ วิธีการหาสินค้าที่มีกำไรสูงนะครับ แนวทางก็คือเราหาสิ่งที่มีมูลค่าสูงนะครับ แต่จำนวนที่ขายได้อาจจะไม่ต้องเยอะมากนะครับ ซึ่งในที่นี้คำว่าไม่เยอะมากคือเท่าไหร่ครับ มาดูที่จุดสีเขียวครับ ไม่เยอะมากคือหมื่นกว่าชิ้นนะครับสำหรับสินค้าแบรนด์เนม ถ้าหารออกมาเฉลี่ยปุ๊บเราจะรู้เลยว่าสำหรับรายสินค้ากระเป๋าแบรนด์เนมครับเป็นสินค้าที่มีโอกาสในการทำกำไรได้ค่อนข้างสูงนะครับ และอีกอันที่น่าสนใจครับกระเป๋าเป้ครับโอเค ถึงแม้ว่ายอดขายอยู่ที่ประมาณ 6 ล้าน หรือประมาณสัก 7 ล้านนะครับ แต่ว่าจำนวนที่ขายได้ก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ 33,000 ฉะนั้นตัวนี้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่น่าสนใจของเรานะครับ ถัดมาครับเราจะเห็นกราฟที่บอกพูดถึงเป็นสินค้าหมวดหมู่ย่อยแบบนี้ก็คือเป็นกราฟวงกลม ทีนี้ข้อพิเศษของโปรแกรม Shopsecret นะครับ นอกจากการดูแล้วคุณสามารถเจาะลึกเพิ่มอีกครับ ก็คือเห็นกราฟแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปไหน เราสามารถกดเข้าไปในกราฟครับ เห็นคำว่า click to drill down ไหมครับ เมื่อกดเข้าไปครับ ระบบนะครับจะพาให้เราสามารถลงไปดูเป็นขั้นๆเลย เมื่อกี้เราพูดถึงแบรนด์เนมดูซิ Shop Location จังหวัดไหนขายเยอะๆนะครับเอาละกดมาจะเห็นเลยนี่ จังหวัดที่ขายแบรนด์เนมเยอะๆครับจะเป็นกรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรปราการ นนทบุรีนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นคู่แข่งของเราว่ามีใครบ้าง หรือ ถ้าอยากดูให้มากกว่านี้ครับ เรามี2 option ครับ อันที่ 1 เรากลับถอยหลังนะครับ กลับไป1เลเวลหรือครับสิ่งที่พิเศษคือเราขยายกราฟได้ด้วยนะครับ ภาพมันก็จะดูชัดมากขึ้นนะครับของโปรแกรมในที่นี้เราปิดนะครับ ไปดูอีกทีหนึ่งไปดูจาก all นะครับ ขอดูซิ brand name เนี่ยมีชื่ออะไรบ้าง เราจะมาดูที่ตัวนี้ครับ product title นะครับ และผลที่ออกครับมาแล้วครับ นี่คือส่วนแบ่งของแต่ละร้านนะครับ ร้านเป๋าเป๋านะครับ อันนี้เป็นโอ้ร้านเป๋าเป๋านี่ไม่ธรรมดานะครับ ขึ้นติดอันดับมาเยอะนะครับนะทางนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่านั้นอย่างนั้นแนวทางเราควรจะไปดูของใครหรือวิธีการตกแต่งนะครับ เราหาสไตล์เราหาเขาเรียกว่า template ได้แล้วนะครับ อย่างที่นี้รู้สึกร้านเป๋าเป๋านี่กินยอดขายเยอะมากนะครับของร้านนี้แน่อันนี้คิดว่าเป็น candidate ร้านอันดับหนึ่งต้นๆได้เลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับเอาล่ะเดี๋ยวเราปิดนะครับ โอเค เรามาดูด้านถัดมาครับ อันนี้จะเป็นหมวดหมู่นะครับ อันนี้คือกรณีที่เรานึกไม่ออกแล้วมันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีชื่อหมวดหมู่ย่อยขึ้นมาให้ดูนะครับ ซึ่งแต่ละอันนะเราจะมีการบอกแล้วว่า top ของหมวดหมู่ย่อยกลุ่มนี้คือสินค้าอะไรนะครับ ซึ่งขนาดของตัวอักษรนะครับ มันจะสอดคล้องกับจำนวนยอดขายที่ขายได้นั่นเองครับ สิ่งถัดมาครับ ตามจังหวัดครับ อันนี้เราจะเห็นแล้วว่าทั้งหมดนะครับในประเทศไทย 70 จังหวัดเนี่ยมีจังหวัดไหนที่ขายบ้าง แล้วก็จังหวัดไหนที่ขายสินค้าไหนเป็นตัวเด่น แล้วก็จะเห็นสีตามนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราเห็นสีแล้วนะครับ เราก็จะตอบได้อันหนึ่งเลยครับว่าอ๋อจังหวัดไหนนะอย่างเช่นสุโขทัยเอาละนี่ขายกระเป๋าแบบอื่นๆ พิษณุโลกก็มีขายคลัตช์บ้างนะครับ ทีนี้ไอ้ที่มันโบโบเนี่ยคือช่องว่างครับสำหรับคนที่ทำการตลาดในเชิงของออฟไลน์ คุณจะเห็นข้อมูลอันหนึ่งว่า จังหวัดพวกนี้คู่แข่งยังไม่ค่อยมี เราจะเข้ามาสู่ส่วนวิเคราะห์ถัดมานะครับ เราจะเริ่มเข้ามาสู่เรื่องของ pricing analysis นะครับ คราวนี้เราจะมาดูที่ราคาขายเฉลี่ยเปรียบเทียบตามหมวดหมู่ย่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะตั้งต้นที่ดูที่แกนตั้งนะครับ ในกราฟนี้จะมีแกนตั้งอยู่ 2 ตัวครับ ส่วนราคาขายเฉลี่ยและจำนวนของสินค้าที่ขายได้นะครับ ตรงนี้เป็นการเฉลี่ยออกมาให้นะครับว่าในหมวดหมู่แบรนด์เนมเนี่ยนะครับ ราคาขายเฉลี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 1,245.47 บาทนะครับ ก็ประมาณ 1,245 50 ตังค์แล้วกันประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูครับว่าจำนวนที่ขายได้เป็นอย่างไรบ้างในแต่ละกลุ่ม ซึ่งจะสังเกตเห็นครับอย่างตัวนี้นะครับจำนวนที่ขายได้เยอะแล้วก็ราคาเฉลี่ยก็สูงนั่นคืออย่างที่ผมแจ้งไปว่านี่คือโอกาสในการทำกำไรของเรานะครับ ทีนี้เราอยากดูลึกกว่านี้ไหมกดเหมือนเดิมครับ drill down นี่ สามารถดูได้ตั้งแต่ discount ที่ใช้ไหม product title shop location นะครับ หรือ cat 1 cat 1นี่ก็คือเรื่องของหมวดหมู่หลักนะครับ ซึ่งหมวดหมู่หลักเราจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 26 หมวดหมู่หลัก แล้วก็หมวดหมู่ย่อยมีทั้งหมด 261 หมวดหมู่ย่อยนะครับผม ทีนี้ แค่นี้ยังไม่พอเรามีอีกครับเรากดขึ้นไปข้างบนครับผมแล้วก็ไปเลือกที่ส่วนที่เรียกว่าการวิเคราะห์ราคานะครับจาก section ของการวิเคราะห์ราคาตรงนี้นะครับ มันจะมีกราฟที่พิเศษมากขึ้นครับเอาละมาดูที่แกนตั้งนะครับเขาจะบอกว่าจำนวนที่ขายได้เฉลี่ยต่อเดือนอันนี้แหละความน่าสนใจคือถ้าคุณลงขายสินค้าในหมวดหมู่นี้ครับ KPI ของคุณอย่างน้อยๆครับเดือนหนึ่งคุณควรจะขายสินค้าได้เท่าไหร่เช่นตรงนี้เลยครับจะให้ดูนะครับจำนวนตามนี้นะครับจะเป็นจำนวนที่ขายได้เฉลี่ยพบว่ากระเป๋าสตางค์ครับมีจำนวนขายได้เฉลี่ยต่อเดือนสูงสุดครับถ้าคุณเปิดครับขั้นต่ำๆคุณควรจะต้องขายให้ได้อย่างน้อย653 ใบนะครับต่อเดือนนั่นคือคุณประมาณการได้แล้วว่าถ้าเกิดฉันตั้งใจจะขายของกลุ่มนี้โอกาสในการขายของฉันมีมากหรือน้อยเท่าไหร่ถัดมาครับดูที่เส้นนะครับเขียวเหลืองแดงเส้นกราฟนะครับเขียวเหลืองแดงเขียวคือราคาสูงที่สุดสีเหลืองคือในส่วนของราคากลางนะครับเป็นราคาเฉลี่ยนั่นเองแล้วก็สีแดงนะครับสีแดงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ราคาที่หลังจากลดแล้วนะครับเป็นราคาต่ำสุดนั่นเองนะครับผมทีนี้ เราจะได้อะไรจากตรงนี้ครับเราก็จะเริ่มเห็นว่ากลุ่มสินค้าที่เรากำลังจับเนี่ยตกลงแล้วเราเล่นที่ราคาเล่นที่ปริมาณหรืออย่างไรบ้างและลึกกว่าเดิมครับ เราจะเห็นเขาเรียกว่า discount analysis ครับในส่วน discount analysis เนี่ยเป็นการดูกระจายแล้วว่าสินค้าของเรานะครับในหมวดหมู่นี้เนี่ยเราควรจะ ตั้งราคาตั้งการตลาดหรือส่วนลดนั่นเองครับที่กี่เปอร์เซ็นต์แคมเปญของเราเราควรทำเท่าไหร่ซึ่ง ในส่วนของแกนด้านล่างนะครับแกน x ตรงนี้นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นการกระจายตัวให้ดูนะครับนี่การกระจายตัวของส่วนลดว่าคนมักจะนิยมทำอะไรบ้างมาดูสิ่งที่น่าแปลกดีกว่า เจ้าตัวนี้ครับลดกัน 92% นะครับมีคนใช้อยู่มาดูซิว่าสินค้ากลุ่มนี้ใครบ้างนะที่มันใช้ 12% นะครับกดคลิกเข้าไป เห็นชื่อไหมครับอ๋อมาละนี่คือกลุ่มกระเป๋าพวกนี้นะครับซึ่งถ้าใช้ โอ้โหไม่น่าเชื่อกระเป๋าสะพายข้างนะครับใช้ส่วนลดลึกมาก 92% เดี๋ยวต้องไปดูว่าราคาเต็มเขาเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ซึ่งจะเห็นว่าขายได้เยอะเหมือนกันนะครับ 3,000 กว่าใบต่อเดือนนั่นเองนะฮะเอาละ ดูต่อนะครับโอเคถัดมาครับเมื่อกี้เราเห็นด้วยจำนวนนะครับ ตัวกราฟนะครับแล้วถัดมาวงกลมสีเขียวนะครับตำแหน่งของเขานะครับก็คือราคาเฉลี่ยที่เขาขายกันครับเห็นไหมครับนี่คือราคาขายเฉลี่ยนะครับราคาขายเฉลี่ยอย่างเช่นตัวนี้ครับคนที่ใช้ส่วนลด 84% ราคาขายเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 70.6 บาทนะครับแล้วก็ตามขนาดนะครับขนาดของวงกลมเนี่ยจะเป็นการบอกจำนวนคู่แข่งนะครับเช่นมาดูที่50ครับจะพบว่าคู่แข่งหรือคนที่ใช้ 50% เป็นส่วนลดเนี่ยมีมากถึง71รายด้วยกันนะครับแล้วก็นี่คือจะเป็นการบอก sizing และปริมาณของเขานะครับซึ่งจากกราฟนี้คุณจะดูอะไรได้บ้างผมจะรู้แล้วครับว่าถ้าผมเข้าตลาดนะครับ ส่วนลดหรือโปรโมชั่นแบบไหนที่ตลาดค่อนข้างให้การตอบรับและให้ความสนใจที่ดีนะครับเราก็จะเริ่มรู้โดยตัวเองว่าโอเค วิธีการตั้งราคา เราควรตั้งราคาให้ดีดหรือห่างแค่ไหน และควรจะต้องมีการตั้งส่วนลดไว้ลักษณะไหนนะครับ เพราะว่าในบางตลาดเราไปลดแค่ 10%ครับ คนไม่ค่อยสะดุ้งในอีคอมเมิร์ซต้องเข้าใจอันนึงเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเข้าอีคอมเมิร์ซเขามีความเชื่อว่าต้องการซื้อสินค้าราคาถูก แต่เราในฐานะของผู้ขายสินค้าเราอยากลดราคาเพื่อให้คนซื้อเยอะก็จริงครับ แต่เราต้องการการทำกำไรด้วย ฉะนั้นบางครั้งลดมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ซึ่งตัวกราฟในกลุ่มนี้ข้อมูลเขาจะสะท้อนให้เราสามารถตัดสินใจได้ในทันทีเลยครับผม ก็สำหรับคลิปที่ 3 ครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ